สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคู่หูดูแลโดรนเกษตรคูโบต้าสำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำการบินโดรนการเกษตรหลบหลีกสิ่งกีดขวางแบบแมนนวลสำหรับวันนี้นะครับผมจะใช้โดรนการเกษตร เอการ์ด ที สามสิบ ในการบินที่นำเข้าและจัดจำหน่ายโดยสยามคูโบต้าสำหรับการใช้งานฟังก์ชันนี้จะเหมาะสำหรับพื้นที่ที่จำกัดและ พื้นที่ที่มีสิ่งกีดขวางค่อนข้างมากนะครับ และจะมีวิธีการใช้งานอย่างไรไปดูกันเลยครับ ก็เข้าไปที่หน้าดำเนินการปฏิบัติการนะครับ เดี๋ยวผมจะทำงานปกตินะครับ ตั้งค่าเรดาร์อยู่ที่ความปลอดภัยอยู่ที่สี่เมตรนะครับ ทีนี้ก็ทำงานปกตินะครับ ขึ้นบินนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มต้นการทำงานนะครับ เมื่อผมทำงานไปเรื่อยๆนะครับ จะเจอสิ่งกีดขวางนะครับ อ่า จะเห็นได้ว่า ตัวเรดาร์ตรวจจับนะครับ โดรนจะไม่สามารถทำงานได้นะครับ อ่า เราต้องปิดการใช้งานของเรดาร์ก่อนนะครับ แล้วก็ระวังนะครับ ตอนที่ปิดการใช้งาน ปิดการใช้งานของเรดาร์นะครับ เราจะเห็นได้ว่าตัว ตัวเรดาร์จะมีเครื่องสัญลักษณ์ขึ้นว่าปิดการใช้งานนะครับ เราก็ สไลด์ออกไปนะครับ ให้พ้นสิ่งกีดขวางมากที่สุด แล้วก็เดินหน้านะครับ แล้วก็เปิดการใช้งานของเรดาร์นะครับ อ่าแล้วก็สามารถทำงานต่อได้เลยนะครับ ครับ และนี่ก็คือการบินโดรนหลบหลีกสิ่งกีดขวางแบบแมนนวล หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ชมทุกๆท่านสำหรับคลิปหน้าจะมาแนะนำอะไรรอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ หากใครมีคำถามหรืออยากจะให้สอนอะไร ก็สามารถพิมพ์มาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ